สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆหลานๆ เพื่อนๆ ก็มา ตามคำเรียกร้อง <laughs> ตามคำเรียกร้องนะครับ ก็ มีน้องๆหลานๆ <coughs> ก็ถามมาว่า วิธีอ่านแบบเส้นแบบ เราจะอ่านแบบไหนเข้าใจในเส้นยังไงแบบอะไรเงี้ย ว้าว ก็โอเคครับโอเค นะ ก็จะบอกน้องๆว่า หลานๆ ว่า วิธีการอ่านแบบแปลน หัวข้ออธิบายการอ่านเส้นกราฟแบบแปลนเรือจากพิมพ์เขียว นะฮะ เรื่องก็มีอย่างนี้ อธิบายการอ่านเส้นกราฟแบบแปลนเรือจากพิมพ์เขียว มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับก็เพียงแต่ว่า เราได้แบบมาได้แบบแปลนมาแล้ว พอเราได้แบบแปลนมาแล้วก็ ไฟดับ ได้แบบแปลนมาแล้ว เราก็จะต้องมาอ่าน เส้น ต่างๆที่อยู่ในแบบพิมพ์เขียว เพื่อเราจะเอามา จะทำเรือจำลองจะมาทำเรือ ใหญ่อะไรแล้วแต่นายจุดแล้วแต่จุดประสงค์ของท่าน อาจจะเริ่มเราจะเริ่มอย่างนี้ สมมุติว่า น้องๆไปได้แบบแปลนมาอย่างเงี้ย ได้พิมพ์เขียวมานะ ไอ้พิมพ์เขียวนี่เขาไม่ได้บอกอะไรหรอก ไม่ได้บอกอะไรเลย ก็จะมีแค่ กรอบสี่เหลี่ยม บอกแล้วก็ลักษณะของ กว้างยาวลึกของลำเรือ แต่สิ่งพวกนี้เราต้องมาอ่านเอาเอง นะฮะเรามาอ่านเอง เรามาอ่านเอาเองเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ว่า เขาให้มาก็เพื่อ คนที่ อ่านแบบแปลน สร้างแปลนเรือ แล้วก็เอามาทำเรือ ด้วยของจริงอะไรประเภทนั้นล่ะครับนะ ประเภทนั้น แต่เท่าที่หลานๆน้องๆถามมาเนี่ย จะคุยถึงเรื่องประมงมาก เรือประมง นะ กับเรือสำเภา นะกับเรือสำเภา ก็โอเคก็จะอธิบายถึงเรื่อง แบบแปลนรวมๆรวมๆเพราะมันมีแบบหลายๆอย่าง ที่เราจะ ที่เราได้มาโดยที่เรา ไม่สามารถจะรู้ตัวเลขได้เลยไง ตัวเลขไม่ได้แต่บางทีเขา ก็มีมาตราส่วนมาให้ไงนะมาตราส่วนเขากำลังจับตรงนั้น เนี่ยเช่นเรือได้เราได้เรืออย่างเงี้ยมาเนี่ย รูปร่างอย่างเงี้ยสวยอยากจะทำนะเราอยากจะทำ ไอ้ของเราเราว่าสวยนะ เราว่าสวยเราก็อยากจะทำ เราได้แบบมาแล้วก็ให้รูปข้างมารูปข้างมา รูปข้างมันคือเป็นอย่างนี้ แล้วไอ้ตัวเนี้ยรูปข้างตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนล่ะ ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนคือก็ไม่ได้บอกไง เราต้องมา หาเอง นะไอ้คำว่าหาเองเนี่ยกับวิเคราะห์เอาเองไม่ได้นะวิเคราะห์เรียกว่าเดาอะเดาไม่ได้มันต้องเอาเส้นที่เขาเขียนออกมาเป็นกราฟเพื่อว่าเราจะไปหารูปทรงให้ได้ให้มันออกมาในรูปเนี้ยไอ้ออกในรูปเนี้ยนะเราจะทำยังไงท่านเองเนี่ย เราสวย เราจะเห็นว่าเรือสำเภาเนี่ยเขามันจะมีเส้นกราฟของเขาเนี่ย โค้งไปงอนมามาก อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเราที่เราดูเนี่ยคือรูปด้านท็อป เพราะไอ้ตรงนี้ก็คือหมายว่า มันเป็นเส้นที่เขาแยกออกมาแต่ถ้าจริงๆแล้วมันคือ เป็นเส้นเดียวกันแต่การวาดแบบเนี่ยเขียนแบบของเขาต้องครึ่งเดียว เขาเอาแค่ครึ่งเดียวทำไมครึ่งเดียวแล้วมันจะไปหาไอ้ ตรงสัดส่วนของมันไม่ได้นะแบบอย่างเนี้ย เขาทำครึ่งเดียวเนี่ยนะ พอทำเสร็จแล้วมันประกอบอย่างเงี้ยปั๊บก็โอเค เนี่ยนะก็เป็นรูปเดียวกัน นะเนี่ยอย่างเงี้ยนี่เรามองด้านโค้งไอ้ด้านท็อป พูดง่ายๆขึ้นต้นไม้อ่ะ นะ ไปนอนขึ้นต้นไม้แล้วก็ นอนฟั่มลงมาข้างล่างเนี่ยอ๋อนี่รูปตรงเรือ กับความฟ้างของเรือความฟ้างของเรืออะไรมันจะอยู่ยังไงแบบไหนอันนี้เรารู้อันนี้เราไอ้รูปนี้ส่วนรูปนี้ ส่วนรูปนี้เรายืนอยู่ข้างเรือมองตรงไปเลยนะ ลองตรงไปไอ้รูปนี้ เราอยู่กลางเรือ ก็ได้ นะอยู่กลางเรือก็ได้แต่จริงๆแล้วอยู่ในเรือนี่แหละอย่างกันในเรือน่ะมันมองได้ทั้งท้ายทั้งขวาไงมองซ้ายไปก็เป็นท้ายมองขวามาก็เป็นหัวเรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมองเรามองอยู่ไหน นะนี่อธิบายคร่าวๆอย่างเงี้ยนะอธิบายคร่าวๆอย่างเงี้ย ส่วนประเภทนี้อันนี้น้องๆก็ถามมาเยอะ น้องๆก็ถามมาเยอะ ถามว่าไอ้ตรงเนี้ย คือได้มาแล้ว พอได้มาแล้ว เนี่ยพวกเนี้ย เป็นใบเบยได้สวยมากก็อยากจะได้แต่ก็ทำเป็นเรือจำลอง แต่ทีนี้ทำท้ายเรือเนี่ยมัน ทำไอ้ส่วนข้างล่างมันไม่ถูก ไม่รู้จะวาดยังไงแบบไหนยังไงเนี่ยจะอธิบายได้ไหมจะอะไรเงี้ย อ๋อได้มันได้อยู่แล้วแหละแต่นี้หมายว่าเวลาเราทำพวกนี้นะต้องอาศัย เดี๋ยวต้องจะมีไอ้นี่อยู่ โดยมากเขาจะมีอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์ดูไปดูก่อนพอมีมั้ง จะต้องมียังไงก็ต้องมี เดี๋ยวดูให้ มันต้องมีอยู่ <coughs> อ้าวนี่ไง เนี่ยเราได้เรือแล้วเนี่ยสวยเช้งเลยนะเราชอบนะเราชอบอย่างนี้ปั๊บ ก็จะมีเลยเนี่ยนะบอกมาเนี่ยโดยมากก็จะมีแทบทุกลำละบอกมาใช่ไหม นี่แหละ <coughs> อย่างเนี้ยเขามีบอกมาหมดเลย เรือนี้สวย สวยไหมก็เอ้า เราชอบเนี่ย ไอ้คำสวยยังไงมันก็เราชอบอ่ะใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ มันเขามีบอกหมดแล้วอ่ะ ก็มีบอกมาตอนนี้ไอ้เขาก็บอกมาอย่างเงี้ย แต่เขาให้ด้านข้างมาอย่างเดียวไง ที่อย่างน้องก็บอกนะ มันให้ด้านข้างมาอย่างเดียว ด้านท็อปด้านตัด ไม่มีบอก เฮ้ยบอกว่าเราจะไปทำกรงยังไงอ่ะไปสร้างกรงแบบไหน มันไม่ได้นะอย่างเงี้ย ก็ไลน์มาถามอาจารย์ทำยังไงดียังไงอะไรอย่างเงี้ยอ้าวโอเคมีปัญหาเนี่ยอย่างนี้ความมันก็จะบอกแล้วอ่ะอันนี้ความยาวนะความยาวสูงสุด ความยาวสูงสุดเรียกว่า ไอ้ตัวเนี้ย มันก็เป็นความยาวของไอ้ เนี่ยตัวเนี้ยความยาวของเรือสูงสุด38 38 ฟุต 6 นิ้วอะไรนะ38 ฟุต 6 นิ้วแล้วก็มา ไอ้ตัวนี้ก็เป็นความยาวของระดับน้ำนะระดับน้ำเนี่ย ระดับน้ำ เนี่ยระดับน้ำตรงไหน คือความยาวของมันก็คือ เนี่ย ยาวจากตรงนี้ นี่แค่ระดับน้ำเนี่ยตรงนี้ความยาวเนี่ย ความยาวเนี่ยคือเขาวัดแค่นี้ ไม่ต้องวัดไปถึงนู่นไปถึงไอ้หนังเสือ วัดมาตรงนี้แค่นี้ความยาวเท่าไหร่กี่ฟุตที่เนี้ย แล้วก็ความยาวของสูงสุดตลอดลำเรือ แค่นี้เนี่ย นะ มีอะไรมีแค่นั้นแหละ ส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้ บีมเนี่ยบีมก็คือความฟ้าง ของกำลังเรือ10 ฟุตนะ10 ฟุต 9 นิ้วนะ ไหม ดับก็ ความลึกนะความลึกของจากดาดฟ้าถึง ส่วนกระดูกงูไอ้นี่อันนี้อะไรก็ว่าไป อันนี้สูงสุดอะไรเงี้ยครับ มันอยู่ที่ ไอ้ ที่เราเพิ่งบอกเนี่ย มันจะมีบอกหมดแหละ เราต้องอธิบายฟังแล้วก็ไอ้ตัวเราก็ต้องอธิบาย อ่านดูเอานะอ่านดูเอา อย่างนี้เขามีบอกหมดเลย เพราะฉะนั้น เราถึงจะมาตั้งกงได้นะเราถึงจะมาตั้งกงได้ไง นะ นี่ ก็มีบอกหมดครับแปลเอา อ่านไม่ออกก็เล่นหนังสือแปลเอานี่อาจารย์เล่นอย่างนี้แหละแปลเนี่ยเอาตัวหนังสือเข้าไปที่ Google แปลเลย <laughs> ง่ายๆ ง่ายๆก็มีแค่นี้แหละอธิบายฟังนะแต่นี้ ไอ้จุดประสงค์ที่ว่า น้องๆถามมา จะอ่านเส้นแบบไหน จะอ่านเส้นเรือยังไงอาจจะอธิบายฟัง อันนี้จะอธิบายเรื่องเส้นก่อนเส้นเอาเรือประมงแล้วกันเอาประมง แต่เส้นอื่นๆมันมีเยอะแยะเลยที่จะบอกมันมีเยอะแยะ เอาประมงก่อนเอาสัก15 นาทีก็พอมันนานแล้วมันเฝือๆแล้วก็ ต่อ ใครสนใจดูก็เอามาต่อ อาจารย์ก็จะทำบอกไปเรื่อยๆ เอาขั้นแรกเลยคือก่อนเนี้ย ก่อนที่เราจะ สร้างเรือเนี่ย แบบ เขาก็เขียนมาก่อนรูปร่าง ด้านข้าง นะด้านข้าง แต่ในเรื่องด้านข้างเนี่ยมันจะมีหมดเลยนะด้านแบบเนี้ย เนี่ยในวงเนี้ยมันจะมีหมด นะ เนี่ยในวงเนี้ย เนี่ยในวงเนี้ยมันจะมีหมดเลยเนี่ยในวงเนี้ยมันจะมีหมด เส้นอะไรเส้นอะไรมันบอกมีหมด ในตรงนี้มันจะมีบอกทั้งหมดเลยว่า ยกเว้นแต่ด้านตัดนะด้านตัดต้องมาดูด้านนี้นี่ด้านตัดต้องมาดูด้านนี้นะ ด้านตัดเนี่ยต้องมาดูด้านนี้ เนี่ย ด้านตัดนะ ต้องดูด้านนี้ ส่วนด้านนี้ จะเป็นด้านข้าง นะจะเป็นด้านข้างหมดเลย ตัวนี้เส้นอะไร ก็เส้นกลับหนาบนไอ้เส้นไอ้ทับหัวกงบนนี่ในเส้นนี้เส้นเนี่ยตอนนี้ทับหัวกงบนเนี่ยเส้นนี้เส้นเดียวกันเส้นเดียวกันเนี่ย กันทับหัวกง ส่วนไอ้นี่ จริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีปลายแยกอีกตัวนะมันมีปลายแยกอีกตัวหนึ่งไอ้ปลายแยกยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดู ปลายแยกอะ เรียกปลายแยก นี่ปลายแยกแล้ว แต่ด้านไอ้นี้เส้นปลายแยกปลายแยกคือดูตรงนี้ดูนี่ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยเส้นปลายแยก ไอ้ปลายแยกก็คืออะไรล่ะ ไอ้หลานน้องๆก็จะอาจจะสงสัยมันปลายแยกอะไรล่ะอาจารย์ <laughs> ก็เนี่ยก็คืออย่างเงี้ยปลายแยกเนี่ยเห็นไหมเวลามันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันจะแยกออกนิดหนึ่งเนี่ยมันแยกออกข้างบนน่ะแยกออกไป แยกขึ้นไปแยกขึ้นไปผายเส้นผาย เพราะนั้นไอ้ตัวนี้เส้นนี้ยังไม่ได้มันไม่ได้ทำก็มีเส้นเขาจะดึงลงมาเนี่ยมาเลยเนี่ยในเส้นตรงนี้นะปั๊บนี่ก็เด็กงูเนี่ยมันก็จะลงมาไหน ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้เส้นนี้ ก็จะมีเส้น แยกไปอีกทีหนึ่ง นี่เส้นเรือเส้น แล้วเราพูดว่า ไอ้ตรงนี้เส้น เส้น กาบเรือกับหนาตรงนี้เส้นกาบหนาเส้นกำลังเรืออยู่ตรงนี้เลยเรียกว่าเส้นกำลังเรือเส้นกำลังเรือนะเส้นกำลังเรือ ไอ้ข้างบนตัวนี้เรียกว่าเส้นผายเส้นผายของกงเรือ เส้นผายของกงเรือเรียกว่าเส้นทับหัวกงเนี่ยทับหัวกงเส้นทับหัวกงนะอันนี้และไอ้เส้นนี้ก็คือเส้นกำลังเรือนะเส้นกำลังเรือมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยแต่นี้ไอ้ตัวนี้เรามอง เขาเรียกกันเส้น top ด้าน top เรามองจากข้างปัก เอาขึ้นต้นไม้มองขึ้นต้นไม้แล้วต้นไม้นอนฟั่มลงมา นอนฟั่มมาแล้วก็มาดูตัวเรือ เนี่ยเราจะเห็นรูปนี้รูปนี้ไอ้รูปนี้ก็คือรูปนี้ไงเนี่ยรูปนี้เนี่ย รูปนี้รูปนี้แหละ รูปนี้นะที่มองเรามองคือรูปนี้ แล้วไอ้ส่วนตัวนี้เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น curve เส้น curve เส้นคือเส้นทางน้ำ ทางน้ำตัวนี้ก็คือเส้นทางน้ำหงายทางน้ำหงาย ทางน้ำหงายส่วนทางนี้ก็เส้นทางน้ำฟั่มทางน้ำฟั่มมันก็จะเป็นเส้นเดียวกันนี่แหละแต่ทีนี้ เส้นเหล่านี้ทุกถ้าเราไม่เขียนเส้นเหล่านี้ออกมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะมาหาจับจุดตรงนี้ว่าเราจะสร้างกงเนี่ยจะสร้างแบบไหนจะสร้างไงตัวไอ้ curve เนี่ยมันจะ โค้งมายังไงมนมายังไง อันเนี้ยสำคัญเพราะมันถอดจากเส้นพวกนี้มาหมดเลยนะ มันถอดจากเส้นพวกนี้มาหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆหลานๆวาดกงเรือลาดแบบนี้ได้แล้วถ้าออกแบบอะไรเรืออะไรได้ทั้งนั้นเลยได้ทั้งนั้น เนี่ย ถ้าเราออกแบบตรงนี้ไม่ได้ เราวาดเรือสวยๆวาดได้ คนชอบเลย แต่เราอธิบายเรื่องความฟ้างของเรือมันไม่ได้ ว่ากงของมันออกมายังไงลักษณะไหนแบบไหนนี่แหละสำคัญมากเลยนะสำคัญมากเพราะฉะนั้น อาจารย์ถึงบอกว่า ถ้าเราศึกษาเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์มากนะ จริงแล้วมันเป็นประโยชน์มากเลย อ้าว วันนี้ อาจารย์จะเอาแค่10 กว่านาทีนะ มากไปมันก็นะจะ มัน จะเฝือไปเดี๋ยวใครสนใจน้องๆที่สนใจที่ถามมาต่อ ติดตามต่อไปอาจารย์ไม่ช้านะเดี๋ยวจะทำเลยพอจบเนี่ยก็ทำต่อไปอีกนะเอาแค่นี้ ก็หมายถึงว่า จะ ดูกันไปเรื่อยๆนะดูไปเรื่อยๆจนฝ่าจะเข้าใจดี จริงๆแล้วถ้าหากว่าไปค้นหาไอ้ วิดีโอเก่าๆของอาจารย์มีเยอะแยะมีเยอะแยะลองค้นหาดูเรื่องแบบเรื่องแปลนเนี่ยนะแต่ถ้าทำไมก็จะ อาจารย์จะสอนใหม่จะตั้งใจสอนให้แบบ ให้เข้าใจเลยนะ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะแบบเนี้ยสำคัญมากเลยกับการทำเรือจำลองหรือเรือจริงถ้าเรือจริงเนี่ยก็ต้องถ้าเรือจริงเนี่ย ไม่ได้เขียนแบบนะ ไม่ต้องไปตั้งหรอก มันไปเดาอะไรไม่ถูกหรอกมันต้องออกจากแบบแปลนก่อนนะก็ต้องออกจากแบบแปลนก่อนอธิบายอย่างนี้ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีมีชัยนะทุกคนเลย แล้วก็ติดตามต่อไปนะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน